ขุดหลุมขุดหลุมเพื่อปลูก พืชต้นใหม่ เอ้ยต้องขุดหลุมขุดหลุมเตรียมหย่อนเมล็ดพันธุ์ เชิบเชิบขุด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  นี่ทุกคน สวัสดี พอดีว่าชายเกิลน่ะ ได้พันไม้ต้นใหม่มาแหละ ได้แบบเป็นเมล็ดมาเต็มเลย ชายเกิลก็เลยว่าจะเอามาปลูกหน้าบ้าน เห็นเขาบอกว่าเป็นดอกไม้สีชมพู ที่แบบว่าอยู่กับต้น เอ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันดอกอะไรนะ
กำลังโต ต้นกำลังโต
เออ
โอ้เป็นต้นรูปหัวใจ
เอ๊ะเธอรู้เหรอว่าต้นอะไรนะต้น
อ้าว
เอ๊ะ
ไม่ใช่ปลูกบันนี่หรอกเหรอ
โอ้ยเธอจะมาเป็นต้นไม้อะไรนะ
โอ้ก็บันนี่อยากลองเป็นต้นไม้ดูบ้างน่ะ
เออ ต้นไม้ถ้าเป็นเธอเป็นต้นไม้เธอก็จะกินไก่ไม่ได้นะเธอต้องกินแต่ปุ๋ยน่ะ
อุ๊ย
กินแต่น้ำ
กินน้ำด้วยได้ไหม
กินแต่น้ำกินแต่แร่ธาตุกินแต่ปุ๋ยอะไรอย่างงี้
ได้ไหม เอ้า แล้วต้นไม้กินน้ำกับกินปุ๋ยในดิน แล้วต้นไม้จะโตได้ยังไงน่ะ ทำไมถึงมีใบสีเขียวเหรอ
อ่ะก็ เอ๊ะก็เพราะว่าต้นไม้มันมีนี่นี่ไงมีคลอโรฟิลล์นะรู้จักเปล่า
โอ้นี่ไงนี่ไงต้นนี้มีใบสีเขียวเนี่ยทำไม โคโรนา
เอา
ที่เป็นเชื้อไวรัสช่วง ปีสองปีที่แล้วเหรอที่เป็นไข้หวัดอะนะ
อันนั้นมันโควิด สิบเก้า ไม่ใช่คนนั้นส
โค โคกิระบือ
เออ
โคอะไรนะ
คลอโรฟิลล์อ่านปากชายเกิลนะคะ
โค โคล่า
อ่าโคอาล่ามาร์ชก็ได้เอ้ย
อร่อยเฉยเลยน่ะเฮ้อ
<laughs> อ่านปากชายเกิลว่า
คลอโรฟิล
ใบไม้มันมีคลอโรฟิลล์
คลอโรฟิลทำอะไรนะ
ก็แบบว่าเป็นพืชเป็นสารสีเขียวที่แบบว่ามันสามารถใช้ในการสังเคราะห์แสงได้น่ะ
และสารสีเขียวสังเคราะห์แสงเอาไปทำอะไรน่ะ
แล้วก็พอต้นไม้สังเคราะห์แสงได้มันก็จะแบบว่า มีอาหารกินน่ะ
อ๋อ งั้นถ้าบันนี่ทำตัวให้เป็นสีเขียว
ต้นไม้
บันนี่ก็สามารถจะสังเคราะห์แสงแล้วก็ มีอาหารกินตลอดปีเลยใช่ไหม ต้องเอาขาจุ่มพื้นด้วย
เออ
ว้าว มหัศจรรย์มากเลยไม่อยากจะรู้เลยนะเนี่ยว่าต้นไม้ ดูดน้ำขึ้นไป ดูดปุ๋ย แล้วสังเคราะห์แสงกลายเป็น คลอโรฟิลสีเขียวใช่ไหม
ใช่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 
ว้าว บันนี่ต้องไปทดลองกับตัวเองดูบ้างและเผื่อบันนี่จะกลายเป็นเดอะฮักตัวสีเขียวเดอะฮักก็ไม่ต้องกินข้าวเนาะ
เออฉันไม่รู้เด้อเออเออแต่ว่าไม่สิบันนี่นะเธอละทำฉันงง
โอ้ บันนี่ก็งงแฮะ
เอ้ยถ้าเดอะฮักตัวสีเขียวแค่รดน้ำพรวนดินเดอะฮักก็จะเออไม่ใช่แล้ว เอ๊ะ
แล้วต้องทำยังไงนะโอ้ชายเกิลก่อนจะไปเรื่องคลอโรฟิลแต่ชายก็จะปลูกต้นอะไรนะบันนี่อยากรู้วิวัฒนาการของต้นไม้จังเลยนะ
เอ๊ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นอะไร ฉันได้เมล็ดพันธุ์มาจากด็อกเตอร์คอมพานีน่ะ แบบว่า แบบมันได้เมล็ดให้มาหย่อนหน้าบ้านนะ เขาบอกว่าให้ขุดหลุมปลูกน่ะหลายๆต้น
โอ้โอ้โอ้ โอ้บันนี่อยากได้บ้างนะต้องไปหาด็อกเตอร์แล้ว
เอ้า ลองไปบอกด็อกเตอร์นะว่าต้นไม้มหัศจรรย์ ก็ว่าฉันก็เฝ้ารอมันมานานแล้วนะ ไม่เห็นจะโตสักทีเลยนะฉันก็ก็ปลูกหว่านล้อมไปตั้งเยอะ เอ๊ะ ทำไมมันแบบนานแปลกๆแฮะ อืมอืมอืม หรือชายก็ทำอะไรผิด อ๋ออ๋อชายก็รู้แล้วชายก็ยังไม่ได้รดน้ำ ขุดหลุม หยอดเมล็ด แล้วก็แบบลืมไปเลยว่าต้องรดน้ำน่ะ อะชึอะชึ อะ เออ รดน้ำนี่เจ้าต้นไม้โตไวๆนะโตให้เต็มสวนชายเกิลเลย ไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกัน เห็นด็อกเตอร์บอกว่าถ้าปลูกแล้วจะทำให้บ้านเราสดใสสดชื่น แล้วแบบว่ามันจะเป็นไอ้ฮวงจุ้ยที่ดีมากเลยในการปลูกต้นนี้ไว้หน้าบ้านน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะโอเค ชายก็ว่าอีกไม่นานเกินรอชายก็น่าจะได้เห็นดอกนี้แล้ว
ดอกไม้ที่ฉันให้ชายเกิลนี่น่าจะปลูกขึ้นสวยงามแล้วนั่นเนี่ยแต่ว่าลืมให้ของพิเศษไปด้วยนะ ทำยังไงดีทุกคน เราจะทำให้ดอกไม้เดินได้ <laughs> เฮ้ เดี๋ยวค่อยแอบไปใส่ทีหลังก็ได้นะ อืม อ่า อ่า ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมโอ้ประตูเปิดด้วยโอ้นั่นด็อกเตอร์นี่จิ๊บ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  โอ้ว่าไงบันนี่ วันนี้ต้องการอะไรเหรอ อ่าบันนี่อยากได้แบบชายเกิลเลยนะ ที่ด็อกเตอร์ให้ชายเกิลน่ะ อ๋อดอกไม้จากชายเกิลที่ฉันให้ชายเกิลไปใช่ไหมโอ้ไม่มีความจำเป็นหรอกเธอเอาอันนี้ไปดีกว่าเจ๋งกว่าเยอะ อะไรเหรอไหนขอดูหน่อยแบมือซิ โอ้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 อันนี้เหรอโอ้ โอ้ ใช่โอ้เจ๋งกว่าเยอะจริงด้วย <laughs> เอาไปให้ชายเกิลดูดีกว่า <laughs> ในที่สุด ฉันก็ไม่ต้องวางแผนไปจัดการด้วยตัวเองบันนี่ก็ มารับของถึงที่เลย เดี๋ยวทุกคนได้รู้ว่ามันคืออะไร
ถึงเวลาแล้วที่ชัยก็จะมาดูต้นไม้เปิดจากสวนเออเชื่อเพื่อเผื่อมันเห็นอะไรแวบๆเขียวๆเออเชิบ ว้าวโตแล้วเหรอเนี่ยเออว่าแต่ มันต้นไม้หรือกล่องน่ะชัยก็ปลูกผิดตรงไหนทำอะไรผิด
เจิบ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  อ่ะ อ่ะบันนี่มาแววบันนี่มาแววมาแววมาแววดีนี่ชายเกิลเอาน้ำมารดต้นไม้ว้าวเธอปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะ
น่ะเออเอา มาแล้ว เอาแล้วเธอไม่ได้ต้นไม้มันเหรอ
ได้ได้ได้พอดี ด็อกเตอร์ให้เครื่องมือเข็มฉีดยามาน่ะเขาบอกว่าจะช่วยเร่งต้นไม้ให้โตได้ทันท่วงทีเลยน่ะ
โอ้เอ้ยช่วงนี้ฉันอินกับการปลูกต้นไม้มากเลยน่ะ
อินมากเลยเหรอ
ใช่
นี่ด็อกเตอร์ให้มาเป็นเครื่องมือนี้ชายเกิล มันคือ ควัน ที่จะทำให้ ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู
ดอกไม้ฉันจะเป็นสีชมพู เปลี่ยนจากกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เป็นดอกไม้จริงจังใช่ไหม
น่าจะใช่นะบันนี้ก็เดาไม่ถูกแฮะ
เอ๊ะแต่จะว่าไปนี่มันดอกไม้อะไรชิคเกิลแบบว่า
ดอกอะไรเก็บไว้อยู่ในรู
อืม ไหนหูไม่เห็นมีเลย
อ่าวันนี้ร้องเพลงเฉยๆ
มีแต่ขี้หูน่ะ
วันนี้ร้องเพลงเฉยๆน่า
อ๋อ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 เอ๊ะจากพื้นดินเปล่าๆโตขึ้นมากลายเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเชคก็ว่าเชคก็โดนหลอกแล้วแหละ อืม
เอ่อ
งั้น เอาไงดีนะบันนี่
นี่เครื่องมือพิเศษกำลังจะมา เดี๋ยวบันนี่ให้ดู เฟิบ เฟิบ โรยโรยโรยดอกไม้ โรยไว้ นี่เครื่องมือพิเศษมาแล้ว
โอ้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 โว้
ไง ควันขโมงโฉงเฉงไปเลย
ควันขโมงจริง
ว้าว เป็นไงชายเกิลเป็นไง
โอ้ยกลิ่นไม่ค่อยสุนทรีเท่าไหร่ฉันขอออกแป๊บ
เข้าบ้านชายเกิลเข้าบ้านไปก่อนเข้าบ้านไปก่อน
จะสำลักควัน โอ้ยสำลักสำลักควัน
เข้าบ้านไปเข้าบ้านสำลักเดี๋ยวบันนี่จัดการให้ตรงนี้น่ะ
นี่เธอเอาอะไรมาใส่ต้นไม้ฉันเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีรอแป๊บห้านาที
เสร็จอะยัง
โอ้โอ้ควันยังขโมงอยู่เลยชายเกิล
โอ้ยไม่เสร็จอีกเหรอ
โอ้โหตายแล้ว <coughs> มาดูมาดูได้น่าจะเรียบร้อยแล้วนะควันน่าจะจางแล้ว <coughs> โอ้
ไหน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 โอ้ ว้าว
โหโตขึ้นเยอะเลยแฮะ
ว้าวดอกไม้ต้นไม้น่ารักน่ะ
โอ้น่ารักมากน่ารักมาก
ว้าว
โหแข็งแรงทุกต้นเลยชายเกิลลองเคาะดูสิ
เออ ว้าวโอ้จริงด้วยแฮะนี่มันต้นไม้หรืออะไรอะเหล็ก
โอ้ต้นไม้เหล็ก โอ้โตชายเกิล
เอ๊ะ
ของวิเศษของด็อกเตอร์เจ๋งดีแฮะ
ว้าวฉันเก็บดอกไม้ได้ไหมน่ะ
น่าจะเก็บได้นะ
เอ๊ะ
เด็ดแต่ละดอกเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
เก็บ เด็ด เอ๊ะ
เฮ้
บันนี่ทำไมฉันดอกไม้มันมีชีวิตนะเพราะว่าเหมือน เลือดออกน่ะ
ใช่ใช่ดอกไม้มันมีชีวิตชายเกิลเคาะชั้นที่เลือดมันออกอ่ะ
เอ๋จริงเหรอเอ๊ะ
ฉันว่าดอกไม้น่าจะมีชีวิตนะ
โอ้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 
โอ้โอ้ โอ้มีชีวิตจริงด้วย
โอ้โอ้รู้สึกโดนลุมตายแล้วตายแล้วเฮ้ย
โอ้ โอ้ตัวการต้องเป็นเจ้านั่นแน่เลยชายเกิลตัวสีขาวน่ะ
อ๋อ อ๋อ ตัวเย้ย มันมาได้ยังไงน่ะ
จริงด้วยโอ้โอ้ชายเกิลตายแล้ว
โอ้โอ้ยจะตายแล้วตายแล้ว
เอ๊ะหรือว่า ฉันคิดไม่ออกเลยนะมันเกิดขึ้นได้ยังไงน่ะหรือว่าเป็นแผนของด็อกเตอร์แต่ไม่น่าใช่เพราะมันมีตัว newbie สีขาวอยู่ด้วยน่ะ
เอ้ยหรือตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบโอ้ยมาทำให้ต้นไม้ฉันกลายพันธุ์น่ะ
จริงด้วยโอ้โอ้โอ้ตาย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 โดนเคาะ
เอ้ยหยุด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 
เข้าบ้านก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยโอ้โอ้ตาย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 โดนรุมน่ะเย้ยเย้ยเย้ยอ้าวอ้าวบันนี่เธอเข้าบ้านฉันน่ะ
โชคดีที่ปิดประตูทัน
โอ้ตาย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 โดนรุมอยู่หน้าบ้านช่วยด้วยทุกคน โอ้ โอ้
เอาเกิดอะไรขึ้นชายเกิลโอ้โอ้
เย้ยบันนี่ ต้นไม้พวกนี้มันดูท่าไม่ดีแล้วน่ะ
โอ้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 หนีก่อนดีกว่า
โอ้บันนี่ ไม่ใช่เธอใช่ไหมที่ทำอะไรกับต้นไม้ฉันน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้